สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง thainternews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นเริ่มการสืบสวนคดีอาชญากรรมต่อทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับพร้อมระบุชื่อของเขาเข้าสู่บัญชีอาชญากรที่ต้องการตัวด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยรัสเซียมีชื่อของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ปรากฏอยู่ในบัญชีบุคคลที่ทางการต้องการตัวแต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอื่นใด ด้านกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของรัสเซียพร้อมย้ำว่าตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองต่างหากที่ถูกศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี นั้นออกหมายจับเราอยากเตือนคุณว่าหมายของศาลอาญาระหว่างประเทศที่ให้จับกุมตัววลาดิเมียร์ปูตินผู้นำเผด็จการรัสเซียในฐานะผู้ต้องสงสัยก่ออาชญากรรมสงครามเป็นของจริงและเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามใน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศไม่เหมือนกับการประกาศอย่างไร้ค่าของรัสเซีย ซึ่งนี่เป็นคำแถลงการของกระทรวงต่างประเทศของยูเครนนะครับมองว่าการขึ้นบัญชีดำทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเป็นสิ่งที่ไร้ค่าแต่สิ่งที่ปูตินนั้นถูกออกหมายจับโดยศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นเป็นเรื่องที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศนั้นต้องปฏิบัติตามพวกเขาบอกอีกว่าประกาศของรัสเซียนั้นเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของกลไกโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียที่คิดวิธีอื่นที่จะเรียกร้องความสนใจไม่ได้อีกแล้วทั้งนี้รัสเซียเองนั้นขึ้นบัญชีต้องการตัวหรือว่าออกหมายจับนักการเมืองยูเครนรวมถึงชาติยุโรปอื่นๆมาแล้วหลายคนนับตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจรัสเซียเพิ่งออกหมายจับทางด้านคาจาคาลาสนายกรัฐมนตรีเอสโตเนียรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของลิทัวเนียและสมาชิกสภาลัตเวียชุดก่อนอีกหลายคนในข้อหาทำลายอนุสาวรีย์สหภาพโซเวียตอีกด้วย รัสเซียยังออกหมายจับอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งเป็นผู้ออกหมายจับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อรัสเซียนั้นขึ้นบัญชีดำประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แล้วเนี่ยครับเรื่องนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปก่อนหน้านี้มีหลายฝ่ายนั้นเคยตั้งคำถามกับทางด้านรัสเซียว่าต้องการตัวของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้หรือว่าต้องการสังหารวลาดิเมียร์เซเลนสกี้หรือไม่ซึ่งรัสเซียนั้นยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าไม่มีเป้าหมายในการกระทำแบบนั้นแต่ตอนนี้กลายเป็นถูกขึ้นบัญชีดำนั่นหมายความว่าอาจจะต้องการล่าตัวหรือว่าจับกุมตัวทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่อง thainternews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง thainternews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ